ไม่น่าจะน้อยกว่าห้าปีนะครับห้าปีต่อเนื่องครับ
ค่ะ อ๋อ
ครับ
เจออาจารย์เมื่อไหร่เราก็จะรู้ได้เลยว่าเป็น
ปูม้า
ปูม้านะคะ
อ่าเห็นหน้าผมนึกถึงปูม้าได้เลย
ถูกต้องค่ะเหมือนมีปูม้าดีดมากับอาจารย์ด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้นะคะผลงานการวิจัยนะคะการแปรรูปปูม้าเป็นอย่างไรบ้างคะแล้วก็การต่อยอดยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับ ครับผมได้นำเรียนอย่างนี้ว่าโครงการพัฒนาปูม้าเนี่ยเป้าหมายหลักก็คือว่าเราพยายามจะเพิ่มจำนวนปูม้าในทะเลนะครับ
ค่ะ
เพราะเมื่อก่อนปูม้าเนี่ยชาวประมงจับได้น้อยมากเนาะ
อ่า
ออกออกเรือไปเนี่ยวันหนึ่งน่าจะได้ไม่เกินสองกิโล
อ่า
นะครับแต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยพอเรามีโครงการธนาคารปูม้า
ค่ะ
นะครับทำธนาคารแล้วก็เอาชาวประมงเนี่ยไปปล่อยปูม้าคืนลูกปูม้าคืนสู่ทะเลไทยนะครับตอนนี้ปูม้าเพิ่มจากสองสามกิโลเนี่ยเป็นสิบกว่ากิโลต่อวัน
ค่ะ ว้าวคือเพิ่มหลายเท่ามาก
อ่าเพิ่ม เพิ่มหลายเท่าตัวแบบไม่น้อยไม่น้อยกว่าห้าห้าเท่าตัวนะครับดังนั้นเนี่ยพอผลผลิตเพิ่มขึ้นนะครับปูม้าเพิ่มขึ้นนะครับสิ่งที่เราตั้งใจทำต่อไปก็คือว่าพยายามจะเพิ่มมูลค่าของปูม้า
ค่ะ ปูม้าอ่า
อ่าทำให้เขามีรายได้ที่เพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยครับอ่านี่ที่มาที่ไปนะครับและตอนนี้ถ้าเกิดว่า
ค่ะ
ทุกท่านนะครับไปเยี่ยมชมนะครับชุมชนประมงปูม้าเนี่ยนะครับในทุกจังหวัดเนาะจริงๆแล้วผมดูแลจังหวัดนครศรีธรรมราชกับสุราษฎร์ธานีนะครับ
ค่ะ
แต่เราธนาคารปูม้าเนี่ยมีตลอดแนวชายฝั่งนะครับแล้วเราก็จะมีร้านอาหารที่เป็นของชาวประมง
อ๋อ
อ่าหมายถึงว่าเขาจับปูม้ามาสดๆแล้วก็ปรุงอาหารเลยนะครับถ้าเดินเดินไปที่บูธเนี่ยก็จะเห็นว่าธนาคารปูม้าที่นำมาโชว์เนี่ยมีทั้งนครศรีธรรมราช
ค่ะ มีทั้งสุราษฎร์กระบี
สุราษฎร์ธานี กระบี่แล้วก็ต่รังด้วยนะครับนี่เป็นตัวอย่างแต่ว่าถ้าเกิด้ว่าไปจังหวัดอื่นๆเราก็จะเจอภาพเหล่านี้นะครับ
ค่ะ โอ ค่ะ
ทีนี้ถ้ากลับมาดูนะครับที่นครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีเรามีอะไร
อ่าอันนี้ต่อยอดเหรอคะอาจารย์
ที่ ที่อยากเชิญชวนมากอันนี้เรามีอาจารย์ที่สอนทางด้านเรื่องของการแปรรูปอาหาร
ค่ะ
นะครับก็ไปสอนชุมชนว่าเราน่าจะเอาผลิตภัณฑ์ปูม้าเนี่ยมาเพิ่มราคานะครับโดยการทำน้ำพริก
อ่า ค่ะ
เพราะว่าที่ไหนเวลาไปที่ไหนก็ต้องทานน้ำพริกนะครับ
ถูกต้องน้ำพริกปูม้าน้ำพริกมันปู
มีบ้างน้ำพริก นะแล้วก็ถ้าเกิดไปภูมิภาคอื่นก็จะมีน้ำพริกเหมือนกัน
ใช่
นะครับแต่ว่าถ้าไปภาคใต้เมื่อไหร่นะครับไปชุมชนประมงเมื่อไหร่จะได้กินน้ำพริกปูม้านะครับที่เป็นอ่าเขาเรียก
ค่ะ
signature
เป็นแบบ
ผมมั่นใจว่า
original
original และอร่อยมากด้วยมั่นใจว่าอร่อยมากนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยเนาะ
ค่ะ ราคาเท่าไหร่อาจารย์
อันเนี้ยขวดหนึ่งเนี่ยทานได้ประมาณหนึ่งเดือน
ค่ะ
จ่ายแค่ร้อยยี่สิบบาท
ฮะอาจารย์พูดผิดหรือเปล่าปกติเขาขายน้ำพริกมันปูน้ำพริกปูม้ากัน
ครับ
หลักแบบสองร้อยขึ้น
อันนี้ร้อยยี่สิบเพราะว่าเป็นราคาของชาวประมงนะครับแล้วก็ถ้าท่านซื้อเนี่ยนอกจากเรื่องของการที่จะได้กินอะไรที่อร่อยแล้วนะครับก็ยังช่วยชุมชนได้ด้วยในการที่จะเพิ่มเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับอันนี้ก็เป็นภาพของเรื่องของน้ำมันอ่า
ร้อยยี่สิบ อ๋อ ค่ะ ว้าว ค่ะ ก็คือมีหลากหลายใช่ไหมคะอาจารย์มี
น้ำมันปู ครับมีหลายอย่าง
อันนี้เป็นเนื้อปู
อันนี้ไข่ปูครับอ่าไข่ปู
ไข่ปูและมันปู
มันปู
แล้วแต่ชอบแต่ละอย่างมันต่างกันยังไงอาจารย์อะไรอย่างพริก
รสชาติต่างกันแน่นอนครับอ่า
น้ำพริกเนื้อปู จะได้ความแบบแน่นๆเหรอคะหรือว่าไง
แน่นๆของเนื้อปูใช่ใช่ถ้าอยากทานเนื้อปูอยากสัมผัสเนื้อปูต้องน้ำพริกเนื้อปูเลย
อ่า เผ็ดไหมคะถ้าน้ำพริกเนื้อปูเนี่ย
ไม่เผ็ดเพราะเราพยายามให้ทุกท่านทานได้นะครับ
อ่าอันนี้เป็นรสกลางๆ
กลางๆไม่เผ็ดนะครับ
แล้วถ้าเป็นน้ำพริกไข่ปูล่ะอาจารย์
ไข่ปูเนี่ยต้องต้องการความกรุบกรับกรุบกรับหน่อย
มันมัน อ๋อมันมีแบบไข่ปูเห็นไหมคะ
อ่ากรุบกรับกรุบกรับ
มีไข่ปูด้านในแล้วก็ทานไปแล้วก็
ใช่
แบบนี้เม็ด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 อ่าได้ความมันด้วยอะไรด้วยเผ็ดไหมคะถ้าเป็น
กรุบ อ่า ได้ความมันแล้วแต่ ไม่เผ็ดแน่นอนครับทุกรสชาติไม่เผ็ด
รสชาติกลางเหมือนกันใช่ไหม
กลางๆทานได้ทุกคนทานได้
แต่ถ้าใครชอบความมันของความมันปู
มันมากอันนี้ มันมาก
คุณพลาดไม่ได้กับน้ำพริกมันปู
และหายากด้วยนะครับเพราะมันปูแต่ละตัวนี่น้อยมากนะครับดังนั้นเนี่ยกว่าจะได้มาหนึ่งขวดเนี่ย
ค่ะ ต้องใช้หลายตัว
ต้องใช้ต้องใช้เวลานานแล้วก็ใช้จำนวนมากดังนั้นเนี่ยซื้อหนึ่งขวดเนี่ยคุ้มค่าแน่นอน
อ่าฮะ
นะครับคุ้มค่าแน่นอน
อันนี้มันปูแน่นอนไม่ใช่ไข่
มันปูแน่นอนครับ
อ่าเพราะมาจากใต้ original
original มาก
คุณได้ทานแบบหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ถูกไหม
ถูกมากอาจารย์อาจารย์ขายเหมือนแบบนี่อาจารย์ค่าแพ็กเกจอ่ะปาไป
อ่าราคาถูกจริง ครับ ห้าสิบละอ่าจริงๆแล้วค่าในประมาณแค่หนึ่งร้อยค่าขนส่งพวกนี้นั่นอยู่
ห้าสิบ ค่า ค่าขนส่งค่าอะไรอีก
ไม่ถึงร้อยเลยซ้ำเนาะ
อีกยี่สิบ ค่าอาจารย์ได้ยังห้าสิบบาทต้องแบ่งค่า ดี พี ค่าดูค่านี่เหมือนทำเล่นๆอาจารย์ทำขายเอาสังคม
อ่า อ่า ครับขายอันนี้ชุมชนขาย
อ่า
ชุมชนขายปุ๊บชุมชนมีรายได้แน่นอนนะครับแต่ว่าเหมือนที่บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยไอ้ส่วนแบบนี้ก็ไม่ถูกย่อยย่อยออกมาเป็นมันปูไข่ปูเนื้อปูเพื่อจะเพิ่มมูลค่านะครับแต่ตอนนี้เราดึงให้เขาแยกเป็นส่วนมานะครับแล้วก็เพิ่มมูลค่าจริงๆก็มีปูม้าที่แบบเป็นแบบนี้ด้วยนะ
ใช่ ค่ะ อุ้ยเป็นเนื้อปูม้าด้วย
เป็น เนื้อปูเลยนี่คือขายเป็นส่วนๆนะครับขายเป็นส่วน
อันนี้เราก็เอาไปทำเหมือนที่ที่ที่บูธขายด้วยอาจารย์
ไข่เจียวแนะนำให้ไปทานไข่เจียวปูม้าอ่าทำจากกันเชียงปูนะครับเป็นเออเนี่ยดูเนี่ยนะครับเนื้อใหญ่มาก
อร่อยมาก คือเห็นตีไข่แล้วใส่กระเชียงปูไปแน่นๆน่ะ
แน่นๆ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเลยนะครับ
ปกติเขาขายไข่เจียวปูกันสองสามพันอาจารย์
ผมพอไว้ได้ยินข่าวเหมือนกัน
อาจารย์ขายห้าสิบ
อันนี้ซื้อไปหนึ่งแพ็คเนี่ยยังหนึ่งพันกว่าบาทเลย
ใช่
ครับ
อาจารย์เอามาขายห้าสิบอาจารย์ตีตลาดแตกแล้วอาจารย์เดี๋ยวหนูลงโซเชียลก่อน
อ่า อ่าใช่ครับ ครับ
อ่ะอันนี้น้ำเอ่อข้าวไข่เจียวห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
ตลาดแตกแน่อาจารย์
ตลาดแตกแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวคุณมาทานไข่เจียวที่นี่แน่นอน
ถูกต้อง
ครับผม
อร่อยด้วยแล้วก็ได้แบบมันปูแบบแน่นๆใหญ่ๆถ้าซื้อนี่เท่าไหร่คะอาจารย์
ครับ ครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ
แต่ว่าต้องต้องคิดอย่างนี้นะครับกรรเชียงปูเนี่ยนะครับตัวนึงมีแค่สองมีสองกรรเชียงครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ใหญ่ๆเนาะอ่าดังนั้นเนี่ยท่านคิดดูว่าท่านซื้อหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเนี่ยท่าน
กี่ตัว
ซื้อปูกี่ตัวในนี้นะครับดังนั้นคุ้มค่าแน่นอนนะครับแล้วก็กรรเชียงแต่ละแต่ละอันเนี่ยแน่นมากเหมือนที่น้องเห็นว่า
นี่ดูสิอาจารย์แน่นมากคือปกติคิดง่ายๆปกติปูเราไปกินน่ะ
อ่า อ่า อืม
สามตัวโล
ใช่
สองตัวโล
พอเลยว่าอะไรครับที่นี่ ที่กรุงเทพ
ก็แปดขึ้น
แปดร้อยขึ้น
แปดร้อยขึ้นอาจารย์อ่ะใช่ไหมอันนี้ตัวหนึ่งได้สองกันเชียง
อ่า อ่า สองกรรเชียง
นี่
นับไปดูครับ
เกินไม่รู้จะหนึ่งพัน
แต่ว่าน่าจะเป็น
หนึ่งพันสองพันสามพันสี่พันได้
สี่พันบาท
สี่พันบาทแต่อาจารย์มารวมขายพันสอง
อ่าอันนี้ตั้งแต่ พันสองร้อยสิบ
ว้าว
แล้วก็ได้ทานอร่อยแล้วก็ที่สำคัญคือช่วยชาวบ้านด้วยอันนี้นี่คือประเด็นสำคัญเลยนะครับ
ถูกต้อง ประเด็นคือช่วยวิสาหกิจชุมชน
ช่วยชาวบ้านด้วยนะครับ
นะคะแล้วยิ่งเอา นะคะปูม้ามาเพิ่มมูลค่า
ครับ ครับ
ก็ได้เป็นน้ำพริกต่างๆร้อยยี่สิบเหมือนกัน
น้ำพริกต่างๆ นะครับจริงๆถ้าถ้าไปในชุมชนเรามีมากกว่านี้นะครับอันนี้แค่ยกตัวอย่างมา
อ๋อ ค่ะ
ข้างๆเนี่ยบูธเพื่อนเพื่อนนักวิจัยเนี่ยก็มีปูจ้อนะครับมีปูแปรรูปต่างๆเยอะมาก
อ่า ปูจ๋า
ปูจ๋า มีปูจ้อด้วยบางบางพื้นที่ทำเป็นปูจ้อด้วยเหมือนกับไก่จ้อนะครับคล้ายๆกันทีนี้
ค่ะ
แนะนำว่าท่านมาซื้อที่นี่ก่อนในงานวชนะครับแล้วก็ถ้าท่านชอบเนี่ยผมแนะนำให้ไปที่ในชุมชนเลยนะเพื่อจะได้ช่วยชุมชนในการสร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับ
ค่ะ อ่า ชื่อชุมชนอะไรอาจารย์
ชุมชนก็มีเยอะมากในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
อ๋อ คือไปได้หลากหลายชุมชน
ไปได้หลากหลายเลยแล้วก็แต่ละชุมชนก็จะมีร้านอาหารที่ขาย
ค่ะ ของของชุมชนอ๋อ
ขายอาหารที่เป็นอัตลักษณ์ท่านจะมีท่านจะได้ชิมอาหารแต่ละร้านเนี่ยมีความแตกต่างกัน
ค่ะ อ๋อเหมือนชุมชนมีอัตลักษณ์เขาคือแกงนี้
นะมีจุดเด่นที่แตกต่างกัน อ่า
ก็จะได้กินอาหารที่เป็นจุดเด่นนี่
แกงปูแกงปูใบชะพูสมมตินะครับอ่าต้องไปที่นี่อ่าถ้าเป็นยำปูอะไรสักอย่างก็ต้องไปอีกที่หนึ่งอ่าแบบนี้
นะคะ อ๋อ ก็เป็นชุมชน เพราะฉะนั้นคุณจะอยู่ที่สุราษฎร์หนึ่งเดือน
นครศรีธรรมราช ครับ
กับนครศรีกับสุราษฎร์หนึ่งเดือน
กลับมาหน้าเหมือนปูเลยครับ กลับมาหน้าเหมือนปูเลย
แต่ ตอนหนูไปสุราษฎร์อ่ะไปนครเออหนูไปนครศรีอ่ะก็ซื้อปูม้ากลับนะ
ครับ ครับ แต่หน้านั้นก็คล้ายปูแล้วเนี่ย
ต้องซื้อแพ็คกลับใส่กล่องโฟมอาจารย์
ใช่ใช่คุ้มมากคุ้มมาก
คือไปทำงานคือแบบต้องซื้อกลับอร่อยมาก
ครับ ครับครับ ครับ
แต่ไม่รู้ชุมชน
ครับโดยเฉพาะไข่เจียวปูคนแน่นมากนะครับ
ถูกต้องไม่แน่นได้ไงอาจารย์เขาขายกันสองพันอาจารย์ขายห้าสิบ
คนที่ คนที่ไป คนไปเนี่ยหน้าม้าหมดเลย
โอ้โห อ๋อหน้าปูม้า
หน้าปูม้าหมดเลยหน้าปูม้าหมดเลยนะครับอ่าก็
เป็นหน้าปูม้า คือหนูลงไปเลยหนูว่าปูน่าจะหมดแล้วล่ะ
หมดแล้วเราอดเลย ผมตั้งใจจะกินข้าวไข่เจียวปูมา
ก็ยังไม่ได้อาจารย์ก็ยังไม่ได้
แป๊บเดียวขึ้นมาวันนี้นะครับเดี๋ยวจะหมดแล้วเนี่ยอ่า
ใช่ คือออเดอร์ยาวมากคือจะบอกว่าคือวันนี้อาจารย์เหมือนคืนกำไร
ครับ
ให้ทุกคนได้ชิมได้ลองทานนะคะผลิตภัณฑ์ดีๆจากเนื้อส่งตรงมาจากนครศรี
ครับ ครับ นะฮะ จริงๆต้องต้องขอบคุณวชเพราะว่าวชเนี่ยซื้อมามาเราซื้อช่วยชุมชนในราคาต้นทุนและมาขายในราคาต้นทุนด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยการอุดหนุนวชนี้ก็คืออุดหนุนชุมชนโดยตรงเลยนะครับเพราะว่าได้มีส่วนต่างของกำไรนะครับมาช่วยให้เราได้ทานของถูกๆนะครับในงานวิจัยที่ขายได้อ่า
ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ ถูกต้องแล้วก็เงินทุกบาททุกสตางค์ต้องกลับคืนเข้าไปสู่ชุมชน
อ่า ใช่
พ่อพ่อแม่แม่
ครับ
ที่ออกเรือไปจับปูมาเออ
อ่าฮะอ่าฮะใช่ใช่ก็ก็ฝากด้วยนะครับน้ำพริกปูม้านะครับแล้วก็เนื้อปูม้าสดๆนะครับจากธนาคารปูม้านะครับนครศรีธรรมราชและก็สุราษฎร์ธานีนะครับแล้วรับรองว่าอร่อยถูกใจติดใจแล้วก็ต้องไปเยือนนครกับสุราษฎร์แน่นอน
โอ้โหแล้วต้องขอบคุณอาจารย์ด้วย
ครับผมขอบคุณครับ
ที่อาจารย์ที่แบบลงไปทำงานวิจัยช่วยชุมชนน่ะ
ใช่ครับ
ให้ชุมชนเขามีรายได้เพิ่มมากขึ้น
อ่าฮะ ครับ
ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงคือขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับปูม้าเพิ่มขึ้นเรามีสินค้าต่างๆมากมากขึ้นด้วยนะครับ
ๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพิธีกรมากครับขอบขอบคุณพิธีกรหน้าคล้ายปูม้ามากครับ ขอบคุณครับ
เพราะฉะนั้นอาจารย์ต้องหนูไปเป็น brand ambassador นะคะ
อ่าได้ได้แล้วได้แล้วขอบคุณมากครับขอบคุณท่านผู้ชมด้วยครับขอบคุณครับ
อ่าเดี๋ยวหนูไปเป็น brand ambassador ให้ ขอบคุณค่ะแวะไปได้เลยนะคะหรือใครอยากจะสอบถามความรู้ต่างๆงานวิจัยนะคะสามารถสอบ